ตรวจรถครับ จะไปทัศนศึกษาครับ
อันนี้เมื่อเกิดเหตุเราอยู่รถคันหลัง หรือเราอยู่จากข้างนอกตัวรถเพื่อที่จะช่วยด้านนู้นเรามาถนัดด้านนี้ ด้านนู้นอาจจะเปิดไม่ได้ ด้านนู้นอาจเปิดไม่ได้มันมีประตูฉุกเฉินอยู่ด้านนู้น เราจะมาเปิดวาล์วด้านนี้นะครับผมนะ ทีนี้ ลองเปิดดู เปิดง่ายเปิดยาก เปิดไม่ยากนะครับผม นั่นก็คือทางออกฉุกเฉิน ทางออกฉุกเฉิน เดี๋ยวคุณครูถอยหลังไปนิดหนึ่งนะครับผม ทางออกฉุกเฉิน นี่คือค้อนทุบกระจก ค้อนทุบกระจก ทางออกฉุกเฉิน นี่คือกระจก temper กระจก temper คือกระจกนิรภัยชั้นเดียว จะไม่เหมือนกระจกบานนี้ กระจกบานนี้คือกระจกไม่ได้เพราะบานหนึ่งเกือบหมื่น
ครับ
มันแพงนะครับผม นั่นแหละประตูฉุกเฉิน ต้องเปิดดู อันนี้จะปิดยากหน่อยไม่เป็นไรครับคุณครู ถอย เห็นไหมแล้วมันจะต้องบอกนักเรียนบอกคุณครู นี่คือถังดับเพลิงนะครับผม เราก็จะมีทางออกอีกทาง
ทางออก
ตัวนี้จะหมุน อันนี้เป็นทางออกที่ไม่ได้อยู่ในกฎกระทรวงนะครับผม ให้โชเฟอร์เขาสาธิตก็ได้ของความจริงอ่ะ นี่ด้านนี้หมุนออกปุ๊บเปิดออกไป ดันออกไปได้เลยนะครับผมนะ อันนี้จะดันง่าย ทีนี้เช่นเดียวกัน ทางออกฉุกเฉินสองฟาก กระจก temper ทุบออก ซ้ายและขวา เมื่อมีเหตุ อาจจะตะแคงด้านนี้ เราอยู่ในรถจำเป็นจะต้องทุบออก แล้วแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นกันคาดทุกครั้งที่โดยสาร เป็นพรบขนส่ง ซึ่งมีความผิดปรับโทษสูงสุดปรับไม่เกิน 5,000 บาท ต่อคน ไม่ใช่ต่อขณะวิ่ง และรถนี้เป็นรถสองชั้น รถมีคาราโอเกะ มีไมค์ร้องเพลง นอกจากตัวนี้เปิดได้เลยกดเปิดดูได้เลยนะครับ เปิดพ้น มันจะเปิดได้ รถแต่ละคันยังไม่เหมือน เอาหินทุบ หรือถ้าเรามาจากรถบัสอีกคันหนึ่งให้ถือค้อนทุบกระจกมาเพื่อทุบรูตรงนั้น มันจะมีสลักดึง เพื่อเปิดประตู ด้านล่างบางคันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมนะจันทบุรีนะครับผม